สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตามความเคลื่อนไหวของแปลงนาที่ผมเก็บไว้ทดลองนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงนาที่ไม่ได้ไถ แต่มีดำเพิ่มบ้าง มีหว่านเมล็ดบ้าง ล่าสุดแม้ว่าผมจะหว่านเมล็ดในช่วงหน้าฝน แต่สุดท้ายก็ไม่รอด หมายถึงเมล็ดที่หว่านนั่นน่ะไม่รอด โดนนกกินหมด โดนนกโดนหนูกินหมด วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูนะครับ อัปเดตดูว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรแบบไหนนะครับ พอมาเดินดูก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหญ้าเนี่ยครับ หญ้าเนี่ยหญ้าเขาเริ่มติดดอกแล้ว ติดดอก เขาเริ่มติดดอกแล้วเนี่ยนะครับ ติดดอกแล้ว เพราะฉะนั้นตามที่ผมเคยบอกว่าหญ้านะครับ มันงอกจากได้หลายทางนะครับ คืองอกจากรากนะครับ งอกจากราก เดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่ครับ เนี่ยงอกจากราก เนี่ยรากเนี่ยราก งอกจากราก แล้วก็งอกจากลำต้นของเขาเนี่ยลำต้นมันก็จะมีข้อนะครับ มีข้อ ตามข้อเนี่ยมันก็สามารถที่จะแตกรากได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เขาโดนดิน เขาก็จะขยายทันทีนะครับ และตัวที่3ก็คือเนี่ยเขาก็จะออกจากเมล็ดนะครับ ออกได้หลายทางนะครับ การไถถ้าเกิดว่าหญ้าไม่ตายมันก็คือการขยายให้เขามีโอกาสงอกได้หลายๆทางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็ผมก็เก็บไว้ทดลองดูว่าระหว่างไถกับไม่ไถแบบไหนมันดีกว่า ในเบื้องต้นนะครับ พอผมมาเดินดูแล้วเห็นว่าหญ้ามันติดดอกแล้วแบบนี้นะครับ แสดงว่าได้เวลาตัดแล้ว ได้เวลาตัดแล้ว เพราะว่าต้องการไม่ให้เมล็ดที่กำลังติดอยู่นี้นะครับไม่ต้องการให้เมล็ดที่เขาติดที่เขาติดเมล็ดอยู่นี้เนี่ยขยายพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะต้องรีบมาตัดก่อน นะครับ ต้องรีบมาตัดก่อน ตัดเพื่อต้องการลดการขยายของเขาจากเมล็ดนั่นเองนะครับ ตัดมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ ที่แน่ๆ แปลงนี้ผมหว่านแบบนี้ก็ไม่มีผล ถ้าหากว่าไม่มีน้ำมาช่วย หว่านไปก็หว่านเมล็ดไปก็หมายถึงเมล็ดข้าว หว่านไปก็ไร้ผล เพราะนกกินหมด นกกินหมดครับ แต่ตัวที่ผมเอามาขยายเอามาปักดำก็ยังมีอยู่ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ดินมีความชื้น พอมาขยายเขาก็ยังโอเคอยู่ ยังรอดได้อยู่นะครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้พี่น้องครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลย คือผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าตรงนี้มันเห็นชัดเจนว่าส่วนที่ผมมาขยายโดยการดำเพิ่มนะครับ นี่ผมเพิ่งดำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เมื่อนี่ครับ ได้อาทิตย์กว่าแล้วนั่นนะครับ นั่นก็คือต้นที่ผมดำก็คือถอนจากเมล็ดข้าวที่มันงอกอยู่แถบๆนี้แหละ มาขยายนะครับ มาขยายเพื่อเป็นการช่วยธรรมชาติของเขาที่เขางอกไม่ทั่วถึงจุดไหนที่เขายังไม่งอกผมก็เลยมาขยายนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตเพื่อที่จะบอกว่าได้เวลาตัดหญ้าแล้วนะครับ ตามเหตุและปัจจัยที่ผมบอกไปก็คือมันเริ่มติดดอกออกผลแล้วนะครับ ผมจะต้องรีบตัดก่อนที่เมล็ดหญ้ามันจะสามารถแก่และขยายพันธุ์ได้นะครับ ผมต้องจัดการในส่วนนี้ก่อนเพื่อลดโอกาสที่เขาจะขยายพันธุ์จากเมล็ดนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผิดถูกไม่มีผมก็บอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันคือแปลงทดลองนะครับ ผลจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาติดตามอีกนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ